นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมขั้นตอนในการประกอบวาล์วนะครับแล้วก็เพลาลูกเบี้ยว ของรถจักรยานยนต์ HONDA CZ-i 110 นะซึ่งก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับ Honda Wave 110i ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ระบบหัวฉีดสเต็ปที่3นะครับ อันนี้ก็คือสภาพหัวฉีดนะครับที่ผ่านการล้างทำความสะอาดแล้วก็พี่ปุ้ยได้ทำการบดวาล์วนะครับทั้งไอดีไอเสียแล้วนะฮะ เพื่อตัดปัญหานะครับที่ท่านผู้ชมจะคอมเมนต์มาถามว่า ใช้อะไรล้างสะอาดจังคือครูก็ตอบเหมือนเดิมนะครับว่าครูใช้พี่ปุ้ยล้างนะครับ เพราะว่าพี่ปุ้ยจะรู้เลยว่าถ้าพี่ปุ้ยล้างมาไม่สะอาดเมื่อไหร่คือครูก็จะต้องใช้กลับไปล้างทำความสะอาดมาใหม่
มันต้อง
นั้นเหมือนหลายๆคลิปที่ครูบอกนะครับว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ย มันต้องเห็นความแตกต่างว่าชิ้นงานมันสะอาดขึ้นเรียบร้อยขึ้น ส่วนวาล์วนะครับหลังจากพี่ปุ้ยบดแล้วเนี่ย ครูไม่ได้สอนนักเรียนครูแต่เพียงว่าบดแค่ว่าไม่มีตามดที่หน้าวาล์วกับบ่าวาล์วแล้วงานจบนะครับ ต้องทำการทดสอบว่ารั่วหรือไม่รั่ว ส่วนการทดสอบว่ารั่วหรือไม่รั่วก็ลองย้อนหลังไปเพราะครูเคยทำคลิปไปแล้ว ส่วนท่านใดจะบอกว่าก็ทำกันอยู่ที่โรงเรียนจริงๆแล้ววาล์วยังรั่วอยู่เลยก็มาบอกว่าวาล์วไม่รั่ว อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของท่าน อันนั้นคือครูไปเปลี่ยนความคิดท่านไม่ได้แต่ด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีนะครับ คือทดสอบแล้วไม่รั่วก็คือไม่รั่วเพราะถ้ารั่วครูก็ต้องใช้พี่ปุ้ยกลับไปบดต่อ นะถามพี่ปุ้ยจริงไหมครับ
จริงจ้ะต้องผ่าน
เพราะนั้นคือครูไม่มามั่วนะครับมาทำคลิปเพื่อหวังยอดสับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับงานเราทำไปคือมันต้องถูกต้องและมีคุณภาพจริงๆเดี๋ยวครูมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย
ครับ
โอเคนะครับนี่คือสภาพที่หลังจากทำความสะอาดแล้วเพราะรถคันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงเรียนครูนะครับทำไม่ดีไม่ได้ด้วยนะครับ
อยู่ใกล้ตัวเลย
ก็จะทำการประกอบ นะครับเดี๋ยวครูขอเริ่มจากฝั่ง ID นะครับ ในการประกอบก็เหมือนเดิมนะครับคือพี่ปุ้ยมาที่นี่เลยนะครับมีนี่ที่ฝานี่เลยครับ
ขอฟ้าเลยนะครับ
ก็เอาขามันวางกับพื้นจะได้ไม่สั่น
ไม่สั่นนะครับ
ก็ใช้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับหยอดไปที่ ไกด์วาล์วนะครับไกด์วาล์ว ส่วนท่านใดจะเรียกหลอดวาล์วก็เรียกไปคือครูไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นะ หลังจากนั้นท่านดูนะครับเวลาครูถอดชิ้นส่วนอะไรเวลาครูสอนนักศึกษา ส่วนนักศึกษาเนี่ยสอนแล้วจะนำไปปฏิบัติได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับครูแล้วนะครับคือสอนในสิ่งที่ดีและถูกต้องให้ คือครูจะมีถาดแยกอะไรว่าฝั่งไหนคือ ID ฝั่งไหนคือ I เสียให้แยกอะไร ครูก็จะนำแหวนรองนะครับ แหวนรอง ของ ID มาใส่ ฝั่งไอเสียก็เหมือนกันนะครับครูก็จะนำแหวนรองนะครับแหวนรองสปริงวาล์วมาใส่ นะแนะนำว่าให้ใส่แหวนรองไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีบางยี่ห้อเนี่ยถ้าเกิดคุณใส่ซีลก้านวาล์วไปแล้วเนี่ย มันจะใส่แหวนไม่ได้ นะครับ พอใส่แหวนรองไปเสร็จครูก็ หยดน้ำมันที่หัวไกด์ทั้ง ID และ I เสีย จากนั้นนำซีลก้านวาล์ว นะที่โรงเรียนเวลาเราทำรถให้ชาวบ้านเขาเนี่ยไอซีลก้านวาล์วที่แถมมากับประเก็นชุดใหญ่คือไม่ใส่นะครับ ที่โรงเรียนต้องเป็นประเก็นเป็นซีลก้านวาล์วแท้ ส่วนท่านใดจะบอกว่าซีลก้านวาล์วแท้ของรถยี่ห้อนี้สู้ซีลก้านวาล์วของอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้ให้แปลของอีกยี่ห้อหนึ่งมาใส่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนานาจิตตัง เดี๋ยวครูขออนุญาตเปิดแมสกันละกันนะครับ
มัน ลำบาก
มันนานาจิตตังนะครับอันนี้ก็คือ Honda คือครูก็ใส่ของ Honda ไปนะครับ นะไม่มีเอาซีลก้านวาล์วเก่ามาใส่แล้วเวียนเทียนนะครับไม่มีนะครับ จากนั้น น้ำมันเครื่องใหม่ก็หยดไปที่ซีลก้านวาล์ว
ชโลม
นะคนปฏิบัติงานจะรู้นะครับวางลงไปให้ได้ตำแหน่งแล้วเอานิ้วกด
กึก
นี่นะครับมันจะมีความรู้สึกดังกรึบ
อืม
นะเข้าไปล็อกล่องตำแหน่ง
ครับ
น้ำมันเครื่องหยดรอไว้ก่อนเลยหยอดรอไว้ ID
ครับ
ไอเสียก็ทำด้วยหลักการเดียวกัน อันเก่านี่ก็คือนี่นะครับเดี๋ยวคือครูก็ใส่เนี่ยนะครับคืนเจ้าของไป
คืน ใส่ถุงคืน
นะครับ หยอดน้ำมันที่หัวไกด์นะครับหยอดน้ำมันที่ซีลก้านวาล์ว แล้วก็วางซีลก้านวาล์วให้ได้มุมให้ได้องศาแล้วก็เอานิ้วทำไมครับกดลงไป ชัดเจนนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตใส่นะครับ ID ก่อนนะครับ ID นะ ก็หยิบวาล์ว ID มา นี่นะวาล์ว ID ที่พี่ปุ้ยบดนะครับ นะบดทั้งบดหยาบก่อนนะครับแล้วครูจะให้มาบดละเอียดแล้วตรวจสอบว่าไม่รั่ว
ครับ
อ้าวชโลมน้ำมันนะครับ นะครับครูจะใส่วาล์ว ID ไอเสียเดี๋ยวครูใส่ไปทีเดียวเลยนะครับ
เติมน้ำมัน
ชโลมน้ำมัน เวลาบดวาล์วนี่ต้องล้างให้สะอาดให้ชัวร์นะอย่าให้มีเศษกากเพชรเหลือหรือตกค้างนะครับ ใส่วาล์ว ไอเสีย พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็ทำการใส่สปริงวาล์วเดี๋ยวครูขอใส่ฝั่ง ID นะครับ ก็หยิบสปริงวาล์วมา แล้วตามหลักวิชาการที่ถูกต้อง สปริงวาล์วด้านถี่ เวลาประกอบกับลงไปหาห้องเผาไหม้
เผาไหม้ ปกติ
นี่ด้านถี่นะครับ
ดีครับ
ลงห้องเผาไหม้
เออ
นะครับ ถ้วยนะครับอะไรนะรีเทนเนอร์อะไรแล้วแต่ท่านจะเรียกกันละกันนะครับ ทำได้2วิธีคือเอาถ้วยไปวางแล้วใส่ประกับวาล์วหรือเล็บวาล์วหรือ จะใส่จากข้างบนนี้ลงไปก่อนก็ได้นะครับ ในกรณีอันนี้มันเป็นสปริงวาล์วแบบตัวเดียวนะครับเขาเรียกสปริงวาล์วชั้นเดียวนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวครูลองกดให้ดูกันใช่ไหมฮะ มันไม่ได้แข็งแรงหรอกนะครับมันนิ่ม นะครับ วาง จากนั้นคือครูจะเอาน้ำมันเครื่องใหม่หยดลงไปสักหน่อยนึง นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะใช้อะไรครับ แท่งกดวาล์วนะครับกด เดี๋ยวครูใส่ไปทั้งไอเสียไปเลยกันละกันนะครับไอเสียก็เหมือนกันนะครับ เอาด้านถี่ลงหาห้องเผาไหม้
เผาไหม้
ด้านถี่ลงหาห้องเผาไหม้นะครับ เล็บวาล์วประกับวาล์ว ชิ้นมันเล็กนะครับก็จะจับลำบากนิดนึง นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับแล้วครูก็จะน้ำมันเครื่องหยดไว้หน่อยนึงนะครับ
วาง ชโลมไว้
จากนั้นครูจะใช้ผ้า นะผ้าแห้งสะอาดไปรองนะครับเพื่อไม่ให้วาล์วมันยุบตัว
สะอาด
เดี๋ยวขอกด ID นะครับกด ID
ไปดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยช่วยดันไว้นะครับ เนี่ยนะครับครูกดลงไปก็ลงนะครับปลอดภัยไม่เสี่ยงอันตรายเพราะเนี่ยคมนะครับโอเคนะ
ใส่ง่าย ใส่ง่าย คมนะ ครับ
เดี๋ยวค่อยทดสอบทีเดียวว่าหลุดหรือไม่หลุด ไอเสีย กดลงไปทีเดียวนะครับล็อกเรียบร้อยนะครับ
ทีเดียวลง
ทีนี้หลังจากใส่นะครับ เล็บวาล์วหรือประกับวาล์วมันลงไปล็อกกับแกนวาล์วนะครับหรือก้านวาล์วได้เสร็จก็ทำไมครับ
สอบ
ทดสอบ ครูก็ขอใช้ด้ามต่อสั้น นะครับ วาง ผ้าออก
ครับ
นะครูเคาะเบาๆนะครับดูว่าหลุดหรือไม่หลุดเท่านั้นนะครับ โอเคนะ
อ่า
ครับ
ฝั่งโน้น
ไอเสีย เคาะแรงไม่ได้นะครับเพราะเคาะแรงทำไมครับวาล์วมันจะเปิดลงไปนะครับถ้าเคาะแรงเนี่ยพอวาล์วมันเปิดปุ๊บวาล์วจะกระแทกกับอะไรครับเนี่ยขนาดครูเคาะเบาๆเห็นไหมเนี่ยวาล์วยังกระแทกกับเนี่ยเป็นรอยเลยนะครับ
ชน โอ้ ยังเป็นรอยเลย ขนาดเบาๆ
นั้น บางทีไปทำกันเองนะครับเวลาทดสอบว่าวาล์วรั่วไม่รั่วซัดเป้ง
เรียบร้อย
ใบวาล์วใช่ไหมครับไปกระแทกกับสิ่งที่คุณรองเอาไว้หน้าวาล์วหรือใบวาล์วมันเบี้ยวมันคดนะครับก็แค่ทดสอบว่าหลุดหรือไม่หลุด
ครับ
หลังจากทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูก็จะทำการใส่เพลาลูกเบี้ยว นะฮะ อันนี้คือตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัตินะครับ เวลาเครื่องยนต์หมุนทำงานนะครับสมมติว่านิ้วคือเนี่ยคือตัวนี้นะครับ คือกลไกตัวนี้ นี่นะจะเป็นปลอกแล้วมีสปริง มันจะยื่นลงไปนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานมันหมุนอย่างนี้นี่จะโดนล็อก เพลาลูกเบี้ยวจะหมุนซ้ายนะครับทวนเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วเวลาเราดับเครื่องเนี่ยมันจะเกิดการตีกลับสังเกตนะพอเวลามันตีกลับไอ้กลไกตัวเนี้ย มันจะตามไปเห็นไหมครับจะตามไป พอมันตามไปปั๊บตรงเนี้ยมันจะมีจมูกลูกเบี้ยวพิเศษ ที่มันจะเหนือกว่าแคมไอเสียตรงนี้ ไอ้ส่วนตรงจมูกลูกเบี้ยวไอเสียพิเศษตรงเนี้ยเขาก็จะไปทำไมครับ
ไปยกกด
ไปเตะที่ตรงตีนกระเดื่องตรงนี้ เพื่อให้กระเดื่องตัวเนี้ย ไปกดให้ลิ้นไอเสียเนี่ยมันเปิดเผยอเอาไว้เพื่อระบายไอเสียออกเวลาเรามาสตาร์ทเครื่องครั้งต่อไปมันจะได้สตาร์ทติดได้ง่าย ทีนี้พอเวลาเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่สมมติมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับพอเราติดเครื่องยนต์ใหม่ปุ๊บ ไอ้กลไกตัวนี้ก็จะหมุนตามเพลาลูกเบี้ยว แล้วก็จะโดนตัวไอ้ปอกตัวนั้นทำไมครับ
ล็อกไว้
ล็อกตำแหน่ง นี่อยู่อย่างนี้ ดับเครื่องเกิดการตีกลับก็ถอยหลัง สตาร์ทใหม่ก็คือมาอย่างนี้ ทีนี้เกิดวันหนึ่งเราไปรื้อแล้วเราลืมใส่ พอติดเครื่องปุ๊บไอตัวกลไกตัวนี้ก็จะทำไมครับ
หมุนสบาย
หมุนไปพร้อมกับเพลาลูกเบี้ยว พอมันหมุนไปพร้อมกับเพลาลูกเบี้ยวปั๊บตรงส่วนลูกเบี้ยวไอเสียพิเศษตรงเนี้ย มันจะไปกดให้ลิ้นไอเสียเนี่ยทำไมครับเปิดลงไปได้ลึกกว่าเดิม
เปิด
ก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นที่ วาล์วไอเสียจะไปมงหรือไปชนกับลูกสูบหรือวาล์วไอดีกับวาล์วไอเสียทำไมครับมาชนหรือขัดกันเองนะครับ
มงกันเอง
ประมาณนี้นะครูให้ทำการชโลมน้ำมันเครื่องใหม่ นะพวกนี้ต้องล้างให้สะอาดแล้วชโลมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเพราะเวลาเราติดเครื่องใหม่น้ำมันเครื่องไม่ได้พุ่งพรวดขึ้นไปนะครับ เวลาใส่ก็แนะนำว่า ให้ตรงยอดลูกเบี้ยวหรือจมูกลูกเบี้ยวเนี่ยมันลงไปอยู่ข้างล่าง นะครับจะได้ประกอบส่วนอื่นได้ง่ายนะครับคือใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับครูก็ใส่ นะครับพอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวครูขออนุญาตเช็ดมือก่อนครับ ก็ใส่นะครับน็อต ยึด นะครับตัวนี้
แคม
การเพลาลูกเบี้ยวหรือแคมชาร์ปมันทำไมครับ ถอยหลังออกนะเคลื่อนตัวออกไปนะครับเอาใส่ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำจริงๆตรงนี้เราค่อยทำไมครับขันให้แน่นนะครับโอเคนะอยู่ทรงนี้นะครับ
ขันให้แน่น
จากนั้นครูจะทำการใส่กระเดื่องกดวาล์วนะครับ เดี๋ยวเราดูข้อแตกต่างนะครับถ้าเราดูเผินๆเนี่ย ถ้าเราดูเผินๆมันจะเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าดูจากด้านบนจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ใช่ ครับ
แต่ถ้าเกิดครูจับหงายขึ้น
อืม
คุณจะเห็นความแตกต่าง เดี๋ยวครูขออนุญาตวางบนฝ่ามือนะครับวางบนฝ่ามือ จะเห็นว่า กระเดื่องกดวาล์วไอเสียเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นฐาน เพื่อให้ตัวกลไกลดกำลังอัดเนี่ยทำไมครับมาเตะ
เตะไว้
ส่วนฝั่ง ID มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ เพราะนั้นสำหรับท่านใดที่ถอดออกมาแล้วไม่ได้แยกเวลาใส่ก็วิธีการแยกในเบื้องต้น นี่นะชัดเจนนะ ไอเสีย ID เดี๋ยวครูขอใส่ ID ก่อน roller ตรวจสอบนะครับ roller ไม่คลอนไม่หลวมลูกปืนไม่แตกนะครับก็หยอดน้ำมันที่ roller หยอดน้ำมันที่รูกระเดื่อง นะครับนำกระเดื่องไปวางไปติดตั้ง ชโลมน้ำมันที่สลักกระเดื่อง เวลาใส่นะครับสองด้านไม่เหมือนกันนะด้านนี้เรียบ ด้านนี้จะเป็นบากเพื่อให้เราเอาไขควงทำไมครับใช้หมุน
อ่า
แล้วมันจะมีเกลียวนะครับเพื่อให้เราทำไมครับเอาเครื่องมือเอาน็อตไปใส่ในกรณีมันฝืดมันแน่นเพื่อดึงหรือกระตุกออก อ้าวใส่ ขยับให้ได้ตำแหน่ง พอใส่ไปเสร็จปั๊บ เอาไขควงปากแบนนะครับหมุน
เดี๋ยวครับอาจารย์เช็คมือ เดี๋ยว อะไรครับอาจารย์
เอาไขควงปากแบนนะครับเสียบไปที่สลักกระเดื่องนะครับแล้วก็หมุน ให้รูยึดสลักกระเดื่องมันตรงกับรูตรงนี้ นะครับพอมันตรงเสร็จเอาน็อต หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ
ล็อกกระดูก
อันนี้เดี๋ยวค่อยไปขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสลักกระเดื่อง ID เนี่ยหลุดถอยหลังมาเองได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะเพราะว่ามีน็อตยึดอยู่นะครับ
ครับ
จากนั้นประกอบกระเดื่องกดวาล์วไอเสียก็ทำเหมือนกันครับ ครูก็จะชโลมน้ำมันที่ roller ลูกกลิ้งแล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ที่รูสลัก แล้วก็นำ กระเดื่องไปวาง จากนั้นใส่ ชโลมน้ำมันที่สลัก มีรูนะครับเพื่อจะใส่น็อตยึดแต่มีให้ยึดไหมครับ
ไม่มี
มันไม่มีนะ ทำไมมันไม่มีครับครูเดี๋ยวครูให้เบอร์โทรศัพท์แล้วโทรไปถามฝ่ายเทคนิค Honda นะครับ
อืม
นะฮะ มันไม่มีก็คือมันไม่มีนะครับ ไขควงปากแบนทำไมครับ
ใส่เข้าไป
ใส่ นะดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ไม่มีรูยึดก็ไม่ต้องไปปรับอะไรแค่ดันเข้าไปให้สุด
เสา
ครูครับแล้วสลักกระเดื่องกดวาล์วไอเสียมันไม่หลุดหรือครับคำตอบคือไม่หลุดครับ
อืม
เพราะเดี๋ยวเวลาเราไปประกอบในเครื่องเนี่ยท่านสังเกตนะครับ ไอ้นี่ก็คือรูเสาสตัดเสื้อสูบมันจะทำไมครับ
ขวางอยู่
มันจะโผล่ออกมา พอมันโผล่ออกมาปุ๊บ สลักกระเดื่องไอเสียถอยมาอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ นะครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเราจะเอาฝาสูบเนี่ยไปใส่ไปติดตั้ง ก็อย่าลืมนะครับว่า ท่านต้องใส่อะไรครับ ปลอกในที่นี้คือปลอกอะไรนะสปริงตัวนำตัวกลไกลดกำลังอัดไม่ใช่ปลอกถุงยางนะครับนี่ใส่นี่นะ
อืม ครับ
ลงไปในรูนี้นี่ลง เสร็จแล้วเขาจะมีอะไรครับ
สปริง
สปริงนี่มีสปริงสวม แล้วเดี๋ยวในรถจริงๆตรงเนี้ยมันจะมีแผ่นเหล็กใช่ไหมครับ
ปิด
เดี๋ยวรบกวนพี่ปุ้ย ไปหยิบมาหน่อยตั้งกล้องไว้ก่อน
ปึ๊บ
พี่ปุ้ยไปหยิบแผ่นเหล็กมาครับ สักครู่นะเดี๋ยวพี่ปุ้ยกำลังเคลื่อนย้ายตัวเองไปหยิบมาให้ เพราะว่าเผื่อหลายๆคนนะครับทำเองนะครับ ชิ้นนี้คือพี่ปุ้ยยังไม่ได้ล้างนะไม่ว่ากันนะครับเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็นรอยเห็นไหมครับนี่เป็นรอย นะฮะ ก็คือไอ้แผ่นเหล็กแผ่นเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นอะไรครับแทนแหวน
ปิด
เพราะว่าน็อตที่ยึดเสาสตัด2ตัวเนี่ยไม่มีแหวนรองนะมันจะเป็นน็อตตัวเมียเบอร์12อย่างนี้เลยนะครับจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะนี่ลงอย่างนี้นี่ปั๊บ แล้วก็จะมีน็อตตัวเมีย2ตัวฝั่งนี้ ส่วน เสาสตัด2ฝั่งนี้บนล่างมันจะเป็นน็อตที่ มีแหวนรองอยู่นะครับแล้วถึงจะเป็นน็อต
น็อต
นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครูทำให้เหมือนเสมือนจริงจะเป็นอย่างนี้
วางให้ดูปุ๊บ
โอเคนะครับ เพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า เดี๋ยวพอไปใส่อะไรเสร็จปั๊บอย่าลืมใส่อะไรครับปลอกตัวนำกับสปริง นะ ก็ ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะก็ดูแล้วนำไปปฏิบัตินะครับก็จะได้ลดปัญหาและข้อผิดพลาดลงนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ